มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธในเดือนเมษายน 2566 นะคะ การงานของคนเกิดวันพุธ ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสนะคะสำหรับใครตกงานหรือไปสมัครงานมีโอกาสได้งานใหม่นะ ส่วนคนรับ ราชการนะคะหรือว่าทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธมาต่อกันในเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีนะ ฉะนั้น ใช้จ่ายในเรื่องของการเงินวางแผนการเงินให้ดีเพราะการเงินค่อนข้างที่จะฝืดนะคะ ฉะนั้น แนะนำนะคะ ให้คุณทำบุญ แก้เคล็ดนะคะ โดยการทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆเรื่อยๆจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นไม่ติดขัดนะมาต่อกันในเรื่องของความรักสำหรับคนมีแฟนมีคู่อยู่แล้วให้ระมัดระวังความรักของคุณจะมีปัญหา มีคนคิดไม่หวังดีนะคะ ต่อตัวคุณและแฟนมาจากคนใกล้ตัว และสำหรับคนที่โสด ให้ระมัดระวังจะเจอคนมีเจ้าของเข้ามาพัวพันนะคะฉะนั้นช่วงนี้มีใครเข้ามาดูให้ดีดูให้มั่นใจนะคะก่อนที่จะศึกษาเรียนรู้กันนะคะมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการผ่าตัด ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาที่สำคัญช่วงนี้ คุณจะมีความเครียดและความกดดันค่อนข้างสูงนะคะนี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธเดี๋ยวมาต่อกันที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัส